สวัสดีค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายนะคะ วันนี้วันที่ 23 เอ้ย 24 สิ 24 พฤษภา 2566 พามาเลาะสวน เดี๋ยวก่อน ก่อนจะเลาะหน่อไม้ อดใจไม่ไหว <laughs> ดูขนุนรอบที่สาม มันจะอะไรขนาดนี้ ขนุนต้นนี้อร่อยมากนะ หวานกรอบ หวานกรอบอร่อย อร่อยมากๆ อร่อยมากๆ นี่ค่ะ มาดูหน่อไม้กันดีกว่า ทำไมอยากออกกล้องเหรอลูก ฮะ นี่โทรมหมดแล้วนี่ ออกลูกนี่ โทรมหมดแล้วนี่ นี่ค่ะ โอ้ย งามแท้ งามคักขนาด งามแท้ๆ รดน้ำนะคะ รดน้ำ รดน้ำทุกวัน ทุกวัน ก็งาม เอ๊ะ ทำไมอะ อยากออกกล้องเหรอลูก ตัวเองก็ไม่เห็นสวยน่ารักเลย นี่ โซอย่างกับอะไรนี่ ตามจะออกกล้องอยู่นั่นแหละ ฮะ จะหักหน่อไม้แม่นะ นี่ค่ะ เอาบรรยากาศมาให้ดู ไม่เอา ไม่จุ๊บแม่ เหม็นปาก มาตรงนี้สิ มีทั้งตัวเล็ก นี่กำลังออกเยอะแยะเลย มีแต่หน่อสวยๆ อ้วนๆ อ้วนๆ เหมือนเจ้าของเลย อ้วนๆ เหมือนเจ้าของเลย จริงไหมตัวเล็ก จริงไหม กิมซุง ว่าไงลูกกิมซุง กิมซุง อะไร
มันแดงหมดเลยอะ
เหรอ นี่ ตะเอ๋ กิมซุง ดูหน้าหน่อยลูก ดูหน้าหน่อย กิมซุงครับ ดูหน้าหน่อยลูก ดูหน้าหน่อย โชว์หน่อย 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 ทักทายหน่อยสิครับ กิมซุงครับ กิมซุงครับ ค่ะ พามาดู พามาดู ปัด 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 คือเป็นจังซี่ <laughs> คือเป็นจังซี่ จังซี่มันต้องถอน งามมากเลย งามจริงๆ เลย เนี่ย กำลังแทงเล็กๆ ออกมานี่เยอะแยะเลย กำลังแทง กำลังแทง เยอะแยะมากมาย มากมายก่ายกอง หน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ วันนี้มีหน่อไม้จ้ะ เยอะแยะเลย เอาแต่หน้าบ้าน <laughs> เอาแต่หน้าบ้าน เยอะแยะเลย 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 อันนี้เขาไปตัดมาให้ เราไม่มีสิทธิ์เข้าสวนแล้วช่วงนี้ ตะละปิ๊บ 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 <laughs> เหลือจากอีกา เอามาเลี้ยงเอง อ๋อ ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย ถ่ายแค่อันนี้ ว่าจะถ่ายกอนั้นน่ะนะ นี่ค่ะ งาม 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 โอ้ย ดูดิ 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 มันจะออกอะไรเยอะแยะขนาดนี้ ดู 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 อันนี้ติ๊กบ่นว่ากอนี้นะ ออกช้าที่สุด แต่ตอนนี้นะ โอ้โห ผุดขึ้นมาอย่างกับอะไร มา มา ไม่เป็นไร
หน่อยยาว ตัดเอาหน่อยยาว หน่อยเล็ก
ตัดเอาหน่อยยาว
อุ๊ย
หัวยิ่งโล้นอยู่ <laughs> ตื่นเช้ามานะ ห่มผ้าเหลืองแล้วใช่เลยใช่ไหม <laughs> ไม่มี อันนี้อีก อันนี้อีก เราเป็นคนขี้ร้อน เราก็เลยโกน โกนหัว เราเป็นคนขี้ร้อนมาก นี่เอาเลย นี่ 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 ตัวนี้ ตัวนี้ ที่จริงตัวนั้นก็เอาได้แล้วนะ
เอาหมดเลยอ่ะ
เออ นั่น เอาเลย เพราะว่า เดี๋ยวมันก็ไม่มีเพื่อนอีก แสดงว่ามีอยู่ ปิ๊บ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  นี่ นี่ค่ะ อันนั้นก็เอาเลย เออ นั่นแหละ อันนี้กำลังแทงเยอะแยะเลย โอ้ย เยอะมาก เยอะมาก อีก 3 วัน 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 ตรงโน้นเอาหมดแล้วเหรอพ่อ กำลังจะเพาะต้นนั่น ไอ้นั่น มะละกอ ซื้อมาเขาก็บอกว่าดำเนิน ดำเนิน แต่ผลสุดท้ายมันไม่ใช่ดำเนินสักที มันกลายเป็นพันธุ์บ้านๆ ซื้อมาบอกมะละกอฮอลแลนด์ ตอนซื้อเราบอกฮอลแลนด์ แต่ออกมาไม่ใช่สักที ก็เลยซื้อเป็นถุงมาเพาะเอง จะลองเพาะดู นี่อีกอันหนึ่งปะ หรือว่ายังสั้นอยู่
พอละ ไอ้หน่อนั้นจะเอาไปถุงหน่อนะ
กิมซุงเอาเลย ยาวแล้ว ไม่ต้องทิ้งไว้ เอาให้หมด เพราะว่า เอาให้หมดเลย ไม่ต้องทิ้งไว้ รอหน้าฝนก่อนค่อยปล่อยมันไว้ กำลังทำกรง <laughs> กรงเลี้ยงกระต่าย แต่กระต่ายยังอยู่ไหนไม่รู้ อยากได้กระต่ายมาเลี้ยง เราเลยทำกรงไว้ นี่ค่ะ หน่อเจ้าค่ะ หน่อเจ้าค่ะ มีหน่อมาขายเจ้าค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ติ๊กเอาบรรยากาศมาฝาก บรรยากาศบ้านๆ ชีวิตแบบบ้านๆ ชีวิตแบบบ้านๆ ก็มีความสุข ถ้าไม่มีหนี้ <laughs> ถ้าไม่มีหนี้ ยอดผักปังงามงาม เอาลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ นี่ ผักปังทั้งนั้น เอาไว้แกงส้ม แกงส้มแบบทางเหนือ แกงใส่จิ้นส้ม แกงใส่จิ้นส้ม ลำขนาด นี่ค่ะ เอาบรรยากาศมาฝาก บรรยากาศดีดี บรรยากาศดีดี ติ๊กอะไรก็ถ่าย อะไรก็ขายนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลก์กดแชร์ติ๊กด้วยนะคะ เข้ามาคอมเมนต์คุยกันได้ ให้กำลังใจติ๊กนะคะ ค่ะ มันร่วง มันร่วง นี่ค่ะ ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ ถ่ายแป๊บหนึ่งค่ะ